มีครับ ไม่มี คนใต้ดินเนี่ย เยอะเกินอ่ะ เหี้ยเลย
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวรอ
สี่แยกแยกไว้ เดี๋ยวไปนั่นเลยครับ สี่ไม่ใช่เหรอ หมดยังอ่ะ มีคนข้างบนอ่ะ หมดยัง
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวรอ
ที่เกี่ยวข้องเองก็บอกว่าเอกสารต้องพร้อมนะครับเอกสารต่างด้าวต้องพร้อม ก่อนเข้าไปก็คือคัดกรองพวก ตรวจ
ดูดีนะ นายอำเภอยินดีนะ
คนนี้มาเท่าไหร่ชุดนี้มากี่คนนะฮะฉะนั้นพอมีก็จะต้องมีรายชื่อมีบัตรประจำตัวมีอ่าเขาเรียกว่าไอสิ่งที่เอามาวันนี้ก็คือมีแค่ประมาณ อ่า สิบอ่าเขาบอกว่าต่างด้าวต่างด้าวงั้นเอาเอกสารมามีครบหรือยัง ลักษณะนี้คนงานนี้ไม่ได้สังกัดกับเขานะครับ
สังกัดกับคุณวรชัย
ที่เขาน่าสงสารนะครับมามามันมันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เราเจ้าหน้าที่เราเราไม่ได้ทอดนะครับในส่วนไหนที่
ประมาณยี่สิบคนที่อยู่ในนู้นส่วนสี่สิบคนเนี่ยทาง
ไม่ต้องกลัวความผิด
พี่เขาบอกว่าข้างวนข้างอีกหนึ่งคน
ทางไหน
อันนี้
เข้ามา ใครเป็นคนที่ประสานงาน
ได้สิ่งที่อยู่ในแค่ได้ แซ่บมากเลย
หมดยัง กระจายกำลังหา
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ประสานนะครับน้ำแล้วก็อาหารกล่องเนี่ย